ขณะนี้วันนี้อยู่ดอนเราอยู่ดอนหอยหลอดค่ะวันนี้น้ำลด น้ำลดลงเยอะเลยน้ำ น้ำลดอ่า วันนี้ก็มี เพื่อนๆมาเที่ยวเยอะเหมือนกันอืมอืม อืมก็ดูอืม เดี๋ยว โน่นไกลสุดลูกหูลูกตาเลย อืม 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 นกอ่า เห็นนกนก เห็นนกไหมคะเนี่ยนก อืม อืม นกหูลูกตาเลยอ่าเพื่อนอืม นานเราไม่ได้มาดอนหอยหลอดอืม อืม มา หอยหลอดเดี๋ยวไม่เจอหอยสักตัว อืม ดูที่โต